Earth Sakura Film.
เป็นได้แค่เพื่อนตอนที่สอง
Like, subscribe, notifications.
น่าจะทำเป็นสามตอนนะครับทุกคนเรื่องนี้นะ เพราะว่าเอิร์ธจะทำเรื่องละสี่นาทีถึงห้านาทีเอานะครับทุกคน เพราะว่ามือถือค่อนข้างฝืดนะ
โอ้โห พามาสวนสนุกเลยเหรอสตาร์
แน่นอนสิครับ เพื่อคุณแฟนน่ะ ผมทำได้อยู่แล้ว
โอ้แบบนี้ไงล่ะ ถึงชอบอ่ะ หน้าตาก็ดี จิตใจก็เปย์จังเลย
วันนี้อยากกินหรือว่าอยากเล่นเครื่องไหน บอกป๋ามาเดี๋ยวป๋าเปย์เอง เพื่อสุดที่รักของผมอ่ะ ผมทำได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าต้องขอลอกการบ้านด้วยแล้วนะครับคุณแฟน
ค่ะ คุณแฟนสุดที่รัก เดี๋ยวฉันจะเล่นให้หมดตัวไปเลย โอ้โห ที่นี่สวยมากๆเลยอะ ของเล่น เครื่องเล่น น่าเล่นสุดๆ อยากจะขี่บอลลูนจังแต่กลัวความสูงอะ
อย่าว่าแต่นี้เลย ป๋ายังกลัวเลย
เจ้าม้าตัวนี้มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็แปลกๆดีเนาะ
น่าแปลกที่ไม่มีใครพาลูกหลานมาเที่ยวที่นี่เลย นอกจากว่าพวกที่โดดทำงานมานี่อ่ะ
โอ้โห เรือหงส์นี่ชอบจังเลยอะ
เนาะ มันหมุนหมุนดีจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเล่นไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วอะเราไปทำอะไรกันต่อดีหรอสตาร์
แล้วแต่คุณแฟนได้เลยครับ
อืม ถ้างั้นสตาร์พานี้ไปกินไอติมหน่อยได้ไหมอะ
จัดไป
มีทั้งไอติมมีทั้งป๊อปคอร์นไม่รู้จะกินอันไหนก่อนเลยอะสตาร์ ให้ตายสิฉัน ฉันต้องมาทางลัดเนี่ย รถก็เสียอีก กว่าจะไปอู่เสร็จ อืม โทรศัพท์ก็มาแบตหมด แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ เอ๊ะ นั่นลูกสาวบ้านคุณเรนูหรือเปล่านะ แล้วเขามากับใครวะนะ เฮ้ย ใช่จริงด้วยว่ะ อย่างนี้ต้องถ่ายส่งให้คุณเรนูหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้มันต้องสั่งสอน เฮ้ย ลูกสาวฉันไปเดินกับตัวผู้ที่ไหนวะน่ะเฮ้ย กลับมาแกโดนแน่ ว้าว วันนี้สนุกมากเลยนะคะป่าสตาร์อ่า เดี๋ยวจอดส่งเขาตรงข้างหน้านี่เลย
โอเคครับคุณแฟน เจอกันวันจันทร์นะครับ
จ้า สุดที่รัก ถ้างั้นฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับคุณแฟน เจอกันนะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่หนูมาแล้ว ไปทำอะไรมา ไปไหนมา ก็ไปบ้านจอยไงคะแม่ หนูไปทำรายงานกับจอยมา ไปเดินกับตัวผู้ที่ไหนมา โทรไปถามจอยถามคิมมาแล้ว ไม่เห็นจะไปเลย เออแม่คะ คือว่าหนู เอ้ย นี่ใครถ่ายเราส่งมาให้แม่เนี่ย ไปเลิกกับมันซะ ไอตัวผู้ตัวเนี้ย แม่ไม่ไว้ใจมันเลย ดูจากสภาพหน้าตาแล้ว มันหลอกฟันแกแน่นอน และเราจะเอายังไงดีล่ะเนี่ย
คลิปนี้เป็นคลิปที่ผิดพลาดมากๆเลยนะครับทุกคน คลิปนี้เสียงดีเลย์มากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ